เด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครู
วันนี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของการเรียนรู้ เรื่องหน่วยคณิตคิดคำนวณ เราอยู่ในหน่วยเรื่อง เดี๋ยวคุณครูบีมจะดู หน่วยที่ 8 นักคิดคำนวณ คิดคำนวณหาคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นเลขคู่ เลขคี่ การเพิ่มการลดจำนวน ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูบีมจะพาเด็กๆร้องเพลง แล้วเด็กๆค่อยมาตอบคำถามของครูบีมว่า เพลงนี้พูดถึงอะไร พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆร้องช่วยครูบีมนะคะ ถ้าเด็กร้องได้ เป็นเพลงเร็วเข้าสี่พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีๆนับให้ดังๆนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังๆนับให้ดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเร็วเข้าสิเร็วเข้าสิอีกรอบดีนับให้ดังๆนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังๆนับให้ดีๆหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีๆนับให้ดังๆเด็กฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังๆนับให้ดีๆภาษาอังกฤษค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ตบมือตัวเองค่ะ ในเพลงเป็นการร้องถึงการนับจำนวนเลข1ถึง
10
10เป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ซึ่งในหน่วยนี้เราจะเรียนเรื่องตัวเลข เดี๋ยววันนี้ครูบีมจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องตัวเลข เด็กๆจะเห็นว่าวันนี้คุณครูบีมมีสื่อต้นไม้ ต้นไม้ผลไม้ของคุณครูบีมต้นไม้ผลไม้ เด็กๆมาช่วยครูบีมดูค่ะว่า ต้นไม้ผลไม้นี้มีตัวเลขอะไรบ้างช่วยกันนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีตัวเลข1ถึง10วันนี้คุณครูบีมจะพามาเรียนรู้จำนวนเลขคู่กับเลขคี่ก่อนเลขคู่นะคะ เด็กๆกรุณาสังเกตเลขที่ครูบีมจะหยิบขึ้นมาแปะบนต้นไม้ ครูบีมจะหยิบเลขคี่ เลขคี่ที่ครูบีมหยิบมา จะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ นั่นก็คือเลข1 1 3 5 เลขที่อยู่บนต้นไม้เป็นเลขคี่ เลขคี่ได้แก่เลขดังต่อไปนี้ 1 3 5 7 9เด็กๆช่วยคุณครูบีมดูสิคะว่าเลขคี่ประกอบไปด้วยเลขอะไรบ้างคะ 1 2 3
1 3 5 7 9
1 3 5 7 9เรียกว่าเลข เลขจำนวนคี่เรามาดูเลขจำนวนคู่ด้านล่าง ด้านล่างที่เหลือนะคะเป็นเลขจำนวนคู่ ซึ่งได้แก่เลข 2 4 6 8 10 หรือ 2 4 6 8 0 ก็ได้ เลขคู่ประกอบไปด้วย 2 4 6 8 10เด็กๆช่วยคุณครูบีมพูดเลขคู่จำนวนเลขคู่พร้อมกันมีเลขอะไรบ้างได้แก่เลขอะไรบ้างนะคะ 1 2 3
2 4 6 8 10
2 4 6 8 10ทีนี้คุณครูบีมจะพาเด็กๆเล่นเกมผลไม้ตัวเลข โดยการที่คุณครูบีมจะแปะจำนวนผลไม้ลงไปในต้นไม้ แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบครูบีมว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่แล้วมีจำนวนเท่าไหร่ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราเอาออกมาก่อน เราเอามาไว้ที่เดิมก่อน1 3 5 7 9โอเคค่ะเด็กๆดูก่อนเดี๋ยวคุณครูบีมจะให้เล่นในชั่วโมงเกมการศึกษาเดี๋ยวครูบีมจะเอาตัวนี้ให้เล่น เด็กๆดูพร้อมกันกับครูบีมว่ามีจำนวนผลไม้กี่ผลช่วยกันดูกี่ผลนับช่วยกันนับค่ะ 1
2 3
มีกี่ผลคะ เราจะเอาเลขจำนวนไหนคะมาใส่ตะกร้าเลขอะไรคะ
3
3นี่เลข3เด็กๆช่วยคุณครูบีมตอบหน่อยค่ะว่าเลข3เป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่คะ
เลขคี่
เป็นเลขจำนวนคี่เก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ เอาต่อไป เพิ่มมาอีก1ผล เป็นกี่จำนวนช่วยกันนับค่ะ1 2 3
4
แสดงว่าครูบีมจะต้องหยิบเลขอะไรมาใส่ตะกร้าคะ
4
เลข4เลข4เป็นเลขจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ จำนวนอะไรคะ จำนวนคู่เก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ จากนั้นครูบีมจะเพิ่มใส่ไปอีก2เห็นไหมคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเลขคู่เลขคี่แล้ว เด็กๆยังได้เรียนรู้การเพิ่มจำนวน จะเพิ่มจำนวนทีละ2ทีละ1ต่อไปครูบีมจะเพิ่มจำนวนทีละ2เรามาดูว่าถ้าคุณครูบีมเพิ่มจำนวนจาก4ครูบีมเพิ่มเข้าไปอีก2ทีละ2เลข4มันจะกลายเป็นเลขอะไรเพิ่มอีก2แล้วนะเพิ่มอีก1 2เมื่อกี้มี4แล้วเด็กๆมาช่วยคุณครูบีมนับว่ามีกี่ผลค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นั่นจาก4ครูบีมเพิ่มใส่อีก2ผลกลายเป็นกี่ผลคะ6ผลเก่งมากเลยอ่ะ6ผล แล้วเด็กๆดูซิว่าเลข6เนี่ยเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่คะ เป็นจำนวน คู่ ทีนี้ครูบีมจะเพิ่มใส่ไปอีก2จากเลขเดิมคือเลข6ครูบีมใส่เข้าไปอีกกี่ผลคะ กี่ผลคะ2ผลใส่เพิ่มเข้าไปอีก2ผล ใส่เพิ่มเข้าไปอีก2ผลเด็กๆช่วยคุณครูบีมนับซิว่าได้กี่ผล1 2 3 4 5 6 7 8จาก6เพิ่มมาอีก2ผลกลายเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ8กลายเป็น8ผลนะ8เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ จำนวนคู่ถูกต้องเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ใครอยากออกมาทำบ้างยกมือขึ้น ครูบีมจะให้ออกมาเป็นกลุ่มตัวอย่างตัวแทนสัก2กลุ่มคนหนึ่งจะเป็นคนติด คนหนึ่งจะเป็นคนตอบ เดี๋ยวครูบีมจะดูก่อนใครนะล่ะ ตึ๊ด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 เอาการ์ตูนแล้วก็ ตันหยงค่ะตบมือให้เพื่อน นี่มาออกมา ครูบีมจะเป็นคนถือให้ อ่ะเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เป็นคนตอบใครจะได้เป็นคนติดเอามาค่ะหันหน้าไปให้เพื่อนดูด้วยโอเคอ่ะ ปายิงยาปากกระเป๋ายิงจุบปายิงยาปากกระเป๋ายิงจุบเอา เอาใหม่เอาปายิงยาปากกระเป๋ายิงจุบ โอ้การ์ตูนเป็นคนชนะการ์ตูนเลือกว่าจะเป็นคนติดหรือจะเป็นคนตอบ เป็นคนติดอ่ะการ์ตูนมาติด ติดจำนวนผลไม้ลงไปใน กระดาน ติดเลยค่ะ อ่ะเอามามองข้างๆให้เพื่อนเห็นด้วยอ่ะมองข้างๆยืนข้างๆจะติดกี่ผลนะ จะติดกี่ผลนะ มาค่ะทีนี้ ตันหยงเพื่อนติดไปกี่ผลมาเลือกตัวเลขมา เพื่อนติดไปกี่ผล เพื่อนติดไปกี่ผลคะตอบดังๆให้เพื่อนฟังด้วย
สี่
4ผลอ่ะเก่งมากอ่ะ4ผลหยิบเลข4ขึ้นมาค่ะ ติดลงไป ถูกต้องไหมคะ
ถู
เลข4เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ
จำนวนคู่
จำนวนคู่เก่งมากถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเคไปขอบคุณมากๆเลยไปฝั่งผู้ชายบ้าง ขอคนน่ารักเรียบร้อย อุ้ยหลุดไม่พ้นอันดาสุดหล่อ อันดาสุดหล่อปะทะใครดีนะ อันดาเลือกเพื่อนมาคนหนึ่งอันดาเลือกใครเลือกมาเลยจ้ะจูงมือมา เลือกจูงมือมาหนึ่งคน จูงเลยเลือกใครเลือกเลยลูกเอามาเลย เอ่ยชื่อเลือกใครครับ พุทโธ โอเคมาครับ อ่ะมา ยืนตรงกลางนี่แหละเป่ายิงฉุบให้เพื่อนดูปายิงยาปากกระเป๋ายิงชุบปายิงยาปากกระเป๋ายิงชุบโอเคพุทโธชนะพุทโธจะเป็นคนติดหรือพุทโธจะเป็นคนตอบ พุทโธจะเป็นคนติดอันดาจะเป็นคนตอบมาค่ะมายืนข้างๆครูบีมอ่ะ พุทโธหยิบ ตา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  ติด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 พุทโธจะเลือกกี่อันนะ โอเค ลองดูค่ะ เอา จ้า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 โอเค พุทโธไปยืนฝั่งข้างๆทีนี้อันดามาตอบ อันดามีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล
หก
กี่ผลครับ
หกครับ
กี่ผลนะครับ
หกครับ
6ผลครับถูกไหมคะถูกค่ะ6ผลหยิบเลข6ขึ้นมาติดใส่ตะกร้าให้ครูบีมค่ะ6ผล อึ๊บ อ้าวติดอึ๊บเข้าไป ช่วยคุณครูบีมตอบด้วยว่า หันหน้าเพื่อนค่ะเลข6เป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ
คู่
ตอบดังๆครับ
คู่ครับ
เลขคู่ครับถูกไหมคะ ถูกเราตบมือให้อันดาหน่อยค่ะ เก่งมากขอบคุณค่ะ นี่คือตัวอย่างเดี๋ยวเวลา ชั่วโมงเกมการศึกษาครูบีมจะให้เด็กๆเล่นนะคะวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเลขคู่เลขคี่แล้วการเพิ่มจำนวนทีละ2เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันว่าเลขคู่กับเลขคี่มีตัวอะไรบ้าง ให้เด็กๆพูดกับคุณครูบีมพร้อมกันว่าเลขคี่ประกอบไปด้วยเลขอะไรบ้างคะ หนึ่ง
3 5 7 9
เก่งมากเลยเลขคี่ประกอบไปด้วย 1 3 5 7 9 ส่วนเลขคู่ล่ะคะประกอบไปด้วยจำนวนอะไรบ้างคะ
2 4 6 8 10
2 4 6 8 10 เก่งมากๆเลยตบมือให้ตัวเองค่ะ ไหนใครเข้าใจแล้วว่าเลขคู่กับเลขคี่มีตัวอะไรบ้างใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น แล้วการเพิ่มจำนวนทีละสอง จากสมมุติว่าเรามีผลไม้อยู่สองผล นี่เรามีผลไม้อยู่สองผล เพิ่มมา อ่ะผลไม้ เรามีผลไม้อยู่สองผล เพิ่มมาอีกสองผล เรามีผลไม้กี่ผลคะ
สี่
สี่ผล เพิ่มทีละสองจากสองเป็นสี่แล้วสี่เพิ่มมาอีกสองเป็น